ความเพียรที่ถูกต้องเป็นธรรมและพึงประสงค์นั้น คือความเพียรที่จะกำจัดความเสื่อมให้หมดไป และระวังป้องกันมิให้เกิดขึ้นใหม่ อย่างหนึ่งกับความเพียรที่จะสร้างสรรค์ความดีงามให้บังเกิดขึ้น และระวังรักษามิให้เสื่อมสิ้นไป อย่างหนึ่งความเพียรทั้งสองประการนี้ เป็นอุปการะอย่างสำคัญ ต่อการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน ถ้าทุกคนในชาติจะได้ตั้งตน ตั้งใจ อยู่ในความเพียรดังกล่าว ประโยชน์และความสุขก็จะบังเกิดขึ้น พร้อมทั้งแก่ส่วนตัวและส่วนรวม พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ค่ะจูนพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่กองสวัสดิการสังคมนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเรามีในส่วนของการฝึกอบรมวิชาชีพนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทราบกันถึงข้อมูล แล้วก็รายละเอียดของโครงการนะคะ เราย้อนไปชมในส่วนของพิธีเปิดกันก่อนค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนนั่งอยู่กับผอ.ประภาพันธ์วงศ์นาคเพชรนะคะผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และพี่แอนนามโนวรกุลนะคะหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพูดคุยกันถึงโครงการฝึกอบรมวิชาชีพนั่นเองนะคะชื่อโครงการอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ โครงการฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชนประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
อืม ค่ะ โครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้าง
ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ เนื่องจากเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเนี่ยนะคะ มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะส่งเสริมให้ประชาชนนะคะ ในเขตเทศบาลนะคะ ได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังนำแนวปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่มุ่งยึดคนเป็นศูนย์กลางนะคะ ในการพัฒนานะคะ
ค่ะ
เพื่อให้คนเนี่ยได้มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็มีความยั่งยืนในการดำรงชีวิตค่ะ
ค่ะ เราเล็งในส่วนของกลุ่มเป้าหมายหลักๆไปที่กลุ่มไหนคะ
เป้าหมายของเราเนี่ยนะคะ เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่มีความสนใจที่อยากจะได้รับความรู้ในวิชาชีพที่ตนสนใจค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับหลักสูตรกันบ้างดีกว่านะคะว่ามีกี่หลักสูตรอะไรบ้างคะพี่แอนนา
หลักสูตรในโครงการครั้งนี้นะคะมีทั้งหมด
ค่ะ
หก หลักสูตรนะคะ หลักสูตรแรกก็จะเป็นการทำเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงนะคะ
อืม
หลักสูตรที่สองนะคะ ก็จะเป็นศิลปะประดิษฐ์จากดินญี่ปุ่น
ค่ะ
หลักสูตรที่สามจะเป็นศิลปะสร้างสรรค์จากกระดาษทิชชู่หรือที่เรียกว่าเดโคพาจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการ ศิลปะจากงานผ้าเป็นการกระเป๋าผ้าทำมือ
อื ม
การเพ้นเสื้อยืดรวมถึงการทำดอกไม้จันทร์พวงหรีดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ และสำหรับหลักสูตรวันนี้นะคะ ที่เพิ่งเปิดเรียนกันวันนี้เลย ค่ะ คือหลักสูตรอะไรคะ
การทำเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงค่ะ
อืม เป็นการทำเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ได้พบแน่นอนนะคะ
<laughs>
ค่ะ มาพูดถึงนะคะ ระยะเวลากันบ้างของแต่ละหลักสูตรค่ะ เป็นไงบ้างสำหรับระยะเวลาเรากำหนดยังไงคะ
คือแต่ละหลักสูตรเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการอบรมที่แตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับหลักสูตรเป็นหลักสูตรวิชาไหน
ค่ะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับเนื้อหาความยากง่าย
อืม
ของแต่ละหลักสูตรนะคะอย่างเช่นการทำเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงเนี่ยเรากำหนดอบรมไว้สองวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นศิลปะประดิษฐ์จากดินญี่ปุ่นอบรมสี่วันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น เดโคพาร์ทอบรมหนึ่งวัน
ค่ะ เป็นช่วงไหนบ้างคะสำหรับเดือนที่เรามีการอบรมหรือว่าตลอดระยะเวลาทั้งปีเลย
ค่ะเวลาการอบรมนะคะเรา ในปีนี้เรากำหนดไว้สองช่วงนะคะคือเรื่องช่วงของเดือนมิถุนายน
ค่ะ
นะคะก็จะอบรมสามหลักสูตรแล้วก็เดือนกรกฎาคมก็จะอบรมหลักสูตรที่เหลือค่ะ
ค่ะ สถานที่ที่เราใช้ในการอบรมนะคะ เราจะมีพื้นที่แตกต่างกันไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับ
ช่วงเวลานะคะโดยโดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ห้องประชุมเทศบาลเมืองใช่ไหมคะเอ๊ะเทศบาลเมืองแสนสุขของเรา
อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากบางครั้งห้องประชุมนี้จะไม่ว่างนะคะเราก็มาใช้สถานที่ของกองสวัสดิการสังคม
กองสวัสดิการ
อืม
ซึ่งมีพื้นที่ที่สามารถจะดำเนินการฝึกอบรมได้
ค่ะ ทีนี้ในการอบรมแต่ละหลักสูตรแน่นอนว่าต้องมีวิทยากรค่ะ ทางกองสวัสดิการสังคมได้นำวิทยากรที่มีความรู้มาจากที่ไหนบ้างคะ
ค่ะวิทางกองสวัสดิการนะคะก็จะพยายามคัดสรรหาวิทยากรที่มีความรู้นะคะหรือว่าประกอบอาชีพทางด้าน
อืม ค่ะ
สาขาที่สามารถให้ความรู้ได้สามารถถ่ายทอดให้กับผู้เข้ารับการอบรมได้นะคะอย่างการทำเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยงเนี่ยเราก็ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากวิทยา
ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีค่ะทางศิลปะจากจีนญี่ปุ่นก็คุณละไม้มงคลวงศ์ซึ่งเราได้เชิญมาเคยมาเป็นวิทยากรให้กับเทศบาลแล้วหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็ผ้าเดโคพานี่ก็จะชื่อคุณถาปณีนะคะชลรัตนกุลจากร้าน
ค่ะ อืม อืม
เพตตี้เฮาส์อะค่ะ
อืม ค่ะ แต่ละหลักสูตรค่ะ แน่นอนนะคะต้องมีผลนะคะที่ออกมาคาดว่าจะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการอบรมแต่ละหลักสูตร
ค่ะในการเป้าหมายของเราเนี่ยนะคะเราคาดว่าผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านเนี่ยนะคะจะได้รับความรู้และก็มีทักษะนะคะสามารถที่จะนำไป
ค่ะ อืม ประกอบอาชีพ
ปรับใช้ในการนำไปประกอบอาชีพสร้างเสริมรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครแล้วก็สมัครได้ที่ไหน แล้วก็มีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะทุกหลักสูตรของเรานะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะมาอบรมฟรีค่ะถ้าผู้ไหนสนใจผู้ไหนก็สามารถมาติดต่อได้ที่กองสวัสดิการสังคมนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์
อืม
สาม แปด ห หนึ่งเก้าสาม ห้าแปดสอง ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้ท่านผอนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ได้รับชมรายการนี้นะคะ ถ้าท่านมีความประสงค์นะคะ อยากจะให้เทศบาลเมืองแสนสุขของเรานะคะ ได้จัดอบรมวิชาชีพอื่นๆนะคะ ที่ท่านสนใจนะคะ โปรดแจ้งความประสงค์มาที่กองสวัสดิการสังคมนะคะ เราจะ ตอบสนองความสนใจของทุกท่านนะคะ
อืม ค่ะ หรือว่ามีการรวมกลุ่มกันมาก็สามารถทำได้
ได้ค่ะ
ใช่ยิ่งดีเลย
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทั้งผอแล้วก็พี่แอนนาด้วยนะคะ ที่วันนี้สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสวัสดีบางแสนขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและด้านหลังของจูนตอนนี้ค่ะ ผู้เข้าอบรมนะคะกำลังฝึกวิชาชีพการทำค็อกเทลอยู่ไปชมบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุก ลือนามข้าวหลามน้องนวลประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุก ลือนามข้าวหลามน้องนวลประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน มีผู้นำเน้นทำความดีมีวิสัยทัศน์ซื่อสัตย์ซื่อตรง เอาปรัชญาชี้นำทำงานสร้างมาตรฐานสารความมั่นคง ปณิธานผ่านความตั้งใจจะเคียงข้างรับใช้พี่น้องประชาชน เทศบาลแสนสุขยุคใหม่ใส่ใจรับใช้พี่น้องประชาชนแสนสุข
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็ยืนอยู่กับท่านวิทยากรนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรในการอบรมนะคะ การทำค็อกเทลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกชัยอัครเดชรังสีครับ
ค่ะ
เอ่อเป็น เอ่อศิษย์เก่าที่อาชีวศึกษาชลบุรีครับ
อืมค่ะ วันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาเป็นวิทยากรนะคะ เป็นผู้ให้ความรู้ตรงนี้
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการอบรมเกี่ยวกับในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานสาขาหนึ่งในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเมือง เอ่อชลบุรีของเราก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวอยู่แล้วเราก็สามารถเอาเอ่อธุรกิจพวกนี้ไปประกอบอาชีพ สามารถทำได้จริงขายเอ่อเครื่องดื่มตามเอ่อชายหาดหรือร้านอาหารของเราได้เนี่ยครับ
ค่ะ มีการอบรมทั้งหมดกี่วันคะ
เอ่อการอบรมของเราแบ่งออกเป็นสองวันครับมีเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้
ค่ะ ค่ะ แตกต่างกันยังไงบ้างเอ่ยระหว่างสองวันนี้
แตกต่างกันตรงที่เมื่อวานนี้จะเป็นในส่วนของเป็นหลักการในส่วนของวิธีการผสมเป็นส่วนของ
อืม
เอ่อความรู้ต่างๆ
ค่ะ
ในส่วนของวันนี้จะเป็นวิธีการผสมอ่าใช่ครับ
ภาคปฏิบัติอืม ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้คุณเอกนะคะได้สาธิตสักหนึ่งสูตรนะคะ เป็นสูตรในการทำน้ำผลไม้นั่นเอง อ่ะวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ครับผม อุปกรณ์ของเรานะก็จะมี shaker นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นว่าเราต้องไปซื้อ
อืม
shaker ครับกระบอกน้ำก็ได้กระบอกน้ำที่มีลักษณะที่ปากกว้างแล้วก็มีฝาปิด
อืมค่ะ
อ่านี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ jigger หรือเอ่ออุปกรณ์ใช้สำหรับในการตวงนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อส่วนผสมของเราก็จะเป็นน้ำผลไม้ก็จะมีประกอบด้วยน้ำส้มน้ำสับปะรดน้ำเชื่อมน้ำมะนาวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นลิ้นจี่กระป๋องนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ โอเค วิธีการทำค่ะขั้นตอนแรก
วิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่ลิ้นจี่ลงไปสองชิ้นนะครับ
เป็นเนื้อลิ้นจี่นั่นเองนะคะ
ครับผม
อ่าใส่ลงไปในแก้วเชคนะคะ หรือว่าท่านใดที่บอกว่าที่บ้านไม่มีเนี่ย สามารถใช้กระปุกน้ำกระบอกน้ำแทนได้
อ่า เดี๋ยวเทใส่แก้วดีกว่าไม่เห็นได้ชัดนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
แล้วก็น้ำของมันนะครับ
เป็นเนื้อแล้วก็จะเป็นน้ำนะคะ
อ่าสองออนนะครับ
สองออนนี่ถ้าอยู่ในช้อนนี่ประมาณกี่ช้อนคะ
อ่าถ้าเป็นในลักษณะแก้วที่เหมือนแก้วเป๊กอะครับก็ใช้แทนด้วยกันได้ครับผม
อ๋อโอเคค่ะ สองแก้วเนาะ อ่ะค่ะ
ครับผม แล้วก็เราก็จะบดนิดนึงครับ ให้ลิ้นจี่ละเอียดครับ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะต่อด้วยน้ำส้มนะครับหนึ่งออนนะครับ
หนึ่งออนหรือว่าหนึ่งแก้วเป๊กนะคะ ถ้าที่บ้านมีนั่นเองนะคะ
ครับผม
อาจใส่ไปแล้วนะคะสำหรับน้ำส้ม ต่อด้วย
ต่อด้วยน้ำสับปะรดครับ
ค่ะ
เช่นกันครับหนึ่งออน
อ่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับน้ำสับปะรดและก็
อันนี้จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ สามส่วนสี่ออนนะครับคือเกือบเกือบเต็มหนึ่งออนนะครับ
สามส่วนสี่ออนนะคะ โอเค และสุดท้ายก็คือน้ำมะนาวนั่นเอง
ครับผมตัวสุดท้ายเป็นน้ำมะนาวนะครับครึ่งออนครับ
ครึ่งออน หรือว่าครึ่งแก้วเป็กนั่นเองนะคะ ที่มีที่บ้าน
ครับผม ต่อไปเราก็จะใส่น้ำแข็งนะครับ
ค่ะ ใส่น้ำแข็งปริมาณเท่าไหร่เอ่ย
ปริมาณแล้วก็ให้เอ่อท่วมน้ำครับ
โอเค
นั้นแล้วก็ ปิดครับแล้วก็เขย่า
อันนี้เป็นลีลานะคะ อ่ะ เขย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สูตรน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ ที่มีส่วนผสมของลิ้นจี่
เทใส่แก้วเลย
อันนี้จะเป็นวิธีการกรองใช่ไหมคะให้ได้น้ำออกมา
ครับผม
แล้วอย่างนี้จะมีเนื้อออกมาด้วยไหมคะ
อ่าจะมีนิดหน่อยครับ
อ่าติดออกมาบ้างนะคะเล็กน้อย ค่ะก็ได้แล้วนะคะสำหรับสูตรน้ำผลไม้นะคะที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลย เดี๋ยวจูนขออนุญาตชิมนะคะว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน มีกลิ่นนะคะของลิ้นจี่นะคะ แล้วก็น้ำสับปะรดรวมถึงน้ำน้ำส้มด้วยอ่านะคะ
ครับผม
อร่อยมากๆเลย สามารถทำดื่มที่บ้านเองได้ง่าย
อ่าอุปกรณ์ก็ในส่วนของส่วนผสมก็หาง่ายๆครับตามท้องตลาดทั่วไป
ๆเลยนะคะ เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวอยากจะให้คุณเอกนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะสำหรับการทำน้ำผลไม้หรือว่าการทำค็อกเทลค่ะ
ครับผมถ้าน้ำผลไม้เนี่ยเราก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ในในส่วนของค็อกเทลเนี่ยถ้าพูดถึงค็อกเทลบางคนอาจจะนึกถึงแอลกอฮอล์นะครับ
ค่ะ
แอลกอฮอล์นี่มันก็ไม่ได้มีแต่ประโยชน์มันไม่มันไม่ได้มีแต่โทษครับประโยชน์ของมันก็มีครับเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกใช้ในปริมาณที่มันเหมาะสม
อืม
อ่ามันก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายได้ไม่จำเป็นต้องไปดื่มจนมึนเมาดื่มพอเป็นเอ่อเหมือนกระสาย
อืม
นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณเอกมากๆเลยนะคะที่วันนี้สละเวลานะคะมาร่วมพูดคุยกับเรารวมไปถึงนะคะมาแนะนำสูตรดีๆแบบนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีบางแสน
พ่อมารับแล้วนะลูก เป็นไรอ่ะลูก
ดื่มแล้วขับ รับไม่ได้
เทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่สอง วันอังคารที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลาการประเรียนวัดตาล้อม ตำบลเหมือง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี พบกับกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น บริการด้านสาธารณสุข เช่น จำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาถูก สินค้าชุมชน เนื้อหมู เนื้อไก่ ไส้กรอก ราคาถูก รับชำระค่าภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกองงานต่างๆ รับสมัครงานของบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ป อาทิ โรบินสัน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา
บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจูนก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้เข้าอบรมนะคะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ชาลิดารอดเพาะบุญค่ะ อยู่ชุมชนสมใจนึกค่ะ
อืมค่ะ วันนี้พี่เมย์ทราบได้ยังไงคะว่ามีการอบรมที่นี่ในหลักสูตรนี้
ก็เสียงตามสายของเทศบาลเมืองแสนสุขอะค่ะพี่
ค่ะ
แล้วก็เอ่อประธานชุมชนด้วยอะค่ะ
อืมทำไมถึงอยากจะมาเข้าร่วมอบรมคะ
เพราะชอบอะค่ะ หรือว่าชอบดื่มด้วยก็ไม่รู้แล้วก็ในอนาคตไงคะ
อืม <laughs> ค่ะ
เผื่อคิดว่าอาจจะเปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นไป อืมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะได้รับความรู้อะไรบ้างคะวันนี้
ก็ได้สูตรได้ความรู้อะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นว่าไปแอบทำมาด้วยนะคะกับแก้วนี้
อ่าใช่แล้ว
อ่าแก้วนี้ค่ะเรียกว่าอะไรคะ
บางแสนพาราไดซ์ค่ะเป็นสูตรที่วิทยากรเพิ่งคิดค้นเลยให้กับสูตรบางแสนเลยนะคะ
บางแสนพาราไดซ์ คิดสดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือจำกัดเลยนะคะว่ามีขายที่บางแสนเท่านั้นนะคะกับพี่ๆกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรนี้ทำยากไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะพี่ส่วนผสมเลยป่ะคะต้อง
อืม ค่ะค่ะมีอะไรบ้างเอ่ยอ่าเรียนมาสีดๆนะคะเดี๋ยวให้พี่เขา present นิดนึง
บอกเลยไหม อ่าก็ม ต้องก็มีบาคาร์ดี้นะคะหนึ่งออนแล้วก็มาริบูสามส่วนสี่ออนแล้วก็บลูคูลัสโซหนึ่งออนน้ำสับปะรดน้ำสับปะรดหนึ่งออนแล้วก็กะทินะคะชาวเกาะก็ได้เนาะ
ค่ะ อ่าค่ะ ใส่กะทิด้วย
อ่านิดนึงค่ะหรือว่า coconut milk
อ๋อมีกะทิด้วยอ่า
อ่า ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะครึ่งออน
ค่ะ
แล้วก็เอ่อน้ำเชื่อมสามส่วนสี่ออน
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาวครึ่งออนค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็เสร็จจากนั้นเราก็ shake เขย่าดื่มได้เลย
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวจูนลองชิมดูแล้วกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างค่ะกลมกล่อมแล้วก็ได้กลิ่นมะพร้าวมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของกะทิด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ชาวบางแสนพลาดไม่ได้แล้วนะคะถ้ามีสักวันหนึ่งเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่แบบว่าเปิดร้านพลาดไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะอ่ะเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงค่ะเอาวันนี้ขอบคุณพี่เมย์มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผู้เข้าอบรมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อทิพย์นะคะพัฒนันทองปานจากชุมชนท้ายตลาดค่ะ
อืมชุมชนท้ายตลาดนั่นเองนะคะเรียนถามพี่ทิพย์นิดนึงนะคะว่าทำไมนะคะถึงเข้าร่วมโครงการนี้ได้คะ
ก็พอดีเราเป็น หนึ่งในกรรมการชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็ทราบข่าวจากเทศบาลนะคะ แล้วก็เสียงตามสายด้วย
ค่ะ
แล้วคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ประโยชน์คือเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญน้องสาวมีร้านอาหารอยู่
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะเอาประโยชน์ตรงนี้ไปใช้ในร้านอาหารของเรา
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นหนึ่งผู้เข้ารับการอบรม
ดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากให้เทศบาลจัดแบบนี้อีกบ่อยๆ
อ่า ค่ะ
แล้วมันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนในชุมชนทุกชุมชนของเขตเทศบาลเมืองของเรานี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดว่าโครงการนี้จะทำให้แม่บ้านที่อยากมีอาชีพเสริมเนี่ยได้มีรายได้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ วันนี้พี่ทิพย์รู้สึกยังไงบ้างนะคะ กับความประทับใจกับวิทยากรคะ
ดีมากเลยค่ะ วิทยากรชุดนี้โอเคเก่งมาก
เก่งมากค่ะ ได้รับความรู้เรื่องอะไรบ้างคะสำหรับความรู้
ก็วิธีการผสมเหล้าแล้วก็วิธีการเมาอย่างถูกต้อง
<laughs> เขาเรียกว่าดื่มอย่างมีสติใช่ไหมคะ
ใช่ดื่มอย่างมีสติ เพราะว่าวิทยากรจะให้ความรู้ด้วยค่ะว่า
ค่ะ
เหล้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่โทษนะคะ ประโยชน์ก็มี แต่เราต้องใช้ประโยชน์ของเขาให้ถูกต้อง
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ทิพย์นะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ไม่แน่ว่ามีคอร์สหน้าใช่ไหมคะ อยากจะเข้ามาอบรมอย่างพี่ทิพย์ค่ะ ฝากเลยค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากได้อร่อยแล้วก็ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ทุกๆวันกับกับกับชีวิตของเราเนี่ย มันมันเป็นรายได้ที่เราเราคิดว่ามันเป็นรายได้เสริมที่ดีนะคะนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ ถ้ามีโอกาสให้เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เทศบาลเมืองแสนสุข
เอาละค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ทิพย์มากๆที่สละเวลานะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเราก็ได้ทราบในส่วนของรายละเอียดของโครงการนี้กันไปแล้วนะคะ เป็นว่าตอนนี้ค่ะ ไปพบกับสรุปความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีบางแสน
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
เทศบาลเคลื่อนที่ครั้งที่สอง วันอังคารที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ บริเวณหน้าศาลาการประเรียนวัดตาล้อม ตำบลเหมือง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี พบกับกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น บริการด้านสาธารณสุข เช่น จำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาถูก สินค้าชุมชน เนื้อหมู เนื้อไก่ ไส้กรอก ราคาถูก รับชำระค่าภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกองงานต่างๆ รับสมัครงานของบริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ป อาทิโรบินสัน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด หนึ่งหนึ่งสามสอง โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดีบางแสน
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข นายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ได้เป็นประธานในการรับมอบ เครื่องแยกขนาดหอยแมลงภู่ ซึ่งเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน โดยทางนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ได้ทำการศึกษาและวิจัยอุปกรณ์ต้นแบบ เพื่อเป็นการพัฒนาอุปกรณ์ในการช่วยเหลือชุมชน โดยเป็นเครื่องมือในการคัดแยกขนาดหอยแมลงภู่ โดยอาศัยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อน โดยอาศัยหลักการหมุนของตะแกรงลวดที่มีขนาดต่างกัน เป็นการคัดแยกขนาดของหอยแมลงภู่ โดยการนำหอยแมลงภู่นำไปใส่ทางช่องรับหอย ก่อนเปิดเครื่อง หลังจากนั้นหอยแมลงภู่จะถูกส่งไปตามตะแกรงซี่ลวดที่หมุนไปตามแกน ก่อนร่วงสู่ภาชนะที่รองรับด้านล่าง ซึ่งเครื่องมือชิ้นนี้สามารถคัดแยกหอยได้หลายขนาด ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ซึ่งทางวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ได้นำเครื่องคัดแยกขนาดหอยแมลงภู่มามอบให้กับชุมชนแหลมแท่นหนึ่งเครื่อง ชุมชนเขาสามมุกสองเครื่อง ชุมชนหาดวอนภาหนึ่งเครื่อง และชุมชนบางแสนบนหนึ่งเครื่อง รวมทั้งหมดห้าเครื่อง โดยทางวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ได้หวังว่าเครื่องคัดแยกขนาดหอยแมลงภู่จะสามารถทุ่นแรงของเกษตรกรผู้เลี้ยงหอย และสามารถประหยัดเวลาในการคัดแยกด้วยมือแบบเดิมของผู้เลี้ยงหอยด้วย
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข ได้มีพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาชีพ โดยกองสวัสดิการสังคม ซึ่งได้รับเกียรติจากทางนายณรงค์ชัยคุณปลื้ม นายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขกล่าวเปิดงาน และให้การต้อนรับกับผู้ที่เข้าร่วมฝึกอบรมอาชีพด้วย ทั้งนี้การอบรมอาชีพให้กับประชาชนนั้น ทางเทศบาลเมืองแสนสุข ได้เน้นการอบรมอาชีพอย่างง่ายๆให้กับประชาชนเขตเทศบาล และโครงการนี้ก็ได้ทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนชาวบางแสนมากมาย มาในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมรับการอบรมอย่างมากมาย โดยทางกองสวัสดิการสังคมที่เป็นเจ้าของโครงการ ได้นำอาชีพที่เห็นว่าเหมาะกับวิถีชีวิตของชาวบางแสน และได้เชิญวิทยากรที่มีความรู้โดยตรง ในสาขาอาชีพ มาให้ความรู้กับประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งอาชีพต่างๆที่มาฝึกอบรมในปีนี้ ประกอบด้วย หก สาขาอาชีพคือ การผสมเครื่องดื่มสำหรับงานเลี้ยง การฝึกอบรมการทำศิลปะกระดาษผนึกบนวัสดุ การเพ้นผ้า การเพ้นเสื้อยืด ศิลปะการปั้นดินญี่ปุ่น และการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์และพวงหรีด โดยโครงการฝึกอบรมอาชีพนี้นั้น เทศบาลเมืองแสนสุข ได้ตั้งใจต้องการให้ประชาชนชาวบางแสน โดยเฉพาะผู้ที่ว่างงาน รวมไปถึงกลุ่มแม่บ้าน ได้มีอาชีพเสริมเพื่อเป็นการหารายได้พิเศษ ที่สามารถนำมาใช้จ่ายในช่วงที่ข้าวของแพงได้ ซึ่งโครงการนี้ทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็หวังว่า ผู้ที่เข้ามาอบรมในครั้งนี้ สามารถนำอาชีพที่เทศบาลอบรม ไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับตนเองหรือครอบครัวต่อไป
และตอนนี้นะคะเวลาของรายการสวัสดีบางแสนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ มีเรื่องที่อยากจะร้องเรียน รวมไปถึงนะคะมีเรื่องที่อยากจะแนะนำก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ เข้ามาได้ที่เดิมเลยค่ะ ทาง สี่สองสอง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พิมพ์ ที บี และตามด้วยข้อความนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเราค่ะ ทางฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งสามสอง รวมไปถึงด้วยนะคะสำหรับช่องทางสุดท้ายค่ะ สามารถกรอกข้อความลงทางด้านหลังของหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวแล้วส่งกลับมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้ที่เว็บไซต์ของเทศบาลเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล